สำหรับ EP นี้นะคะจะเป็นการบันทึกใบมัดจำค่ะ เป็นการรับมัดจำจากลูกค้านะคะ ให้เราคลิกที่ 3 ขีดมุมซ้ายบนค่ะ หัวข้อขายและเลือกใบมัดจำค่ะ มาแสดงหน้านี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราติ๊กที่เครื่องหมายบวกค่ะ เพื่อสร้างเอกสารเมื่อขึ้นหน้านี้มาแล้วนะคะ ให้เราตรวจสอบวันที่และแวตตรงตามที่เราต้องการไหม ในครั้งนี้จะเลือกไม่มีแวตนะคะ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกไม่ระบุเพื่อเลือกบริษัทที่เรารับเงินมัดจำมาค่ะ ในครั้งนี้จะเลือกเป็นไม่ระบุนะคะ เพราะเป็นลูกค้ารายใหม่ที่เรายังไม่ได้บันทึกเข้าระบบนะคะ เสร็จแล้วให้เรากรอกเงินมัดจำที่เราได้รับมาได้เลยค่ะ บรรทัดถัดมานะคะ ให้เราดูว่าเราได้รับเงินมัดจำมาจากวิธีไหนนะคะ ก็จะมีเงินสด เครดิตการ์ด และการโอนนะคะ ในครั้งนี้จะรับเป็นเงินสดนะคะ ก็กรอกเงินตามจำนวนได้เลยค่ะ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะ ให้เราติ๊กถูกได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกรายการมัดจำค่ะ